โลอะยัมพะทันตา ข้าพเจ้าขอน้อมอาราธนาอัญเชิญบารมีแต่คุณสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดาคุณมารดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายคุณพระศรีทั้ง108พระองค์เทพพยุดาอารักษ์ทุกแห่งหน จงมาประสิทธิพระพรชัยเปิดทิพย์มาเปิดพยานมาเปิดบารมีมาเปิดราศีมาเปิดดวงมาเปิดหูมาเปิดตามาเปิดจิตเปิดใจเปิดโชคเปิดลาภแก้วแหวนเงินทองให้หลั่งไหลเทมานะเมตตานะมามิหังนะลือดีโมลือยิ่งพุทธลือชัย ท้ายลือลั่นให้สนั่นโลกายะชื่นชมพิรมหันษาประสุปูชาปลายันติพุทธังครอบมหาครอบ จะครอบผืนฟ้าจะครอบทั้งผืนดินจะครอบพระสมุทรและสายสิญจะครอบทั้งพระอินทร์พระพรหมพระยมและประการจะครอบบรรทัดจตุโร
สวัสดีนะครับทุกท่านนะฮะวันนี้ผมอยู่ที่สำนักสักยันต์นะครับ อาจารย์จั้มศรีบูรพานะครับ วันนี้นะครับ ขึ้น15ค่ำนะครับท่านผู้ชม นะฮะก็สวัสดีครับ นะครับ จะเป็นพิธีนะครับ จันทร์ซ้อนจันทร์นะครับ ก็ เป็นการทำนะฮะลงนะหน้าทองนะครับท่านผู้ชมนะฮะเป็นการทำลงนะหน้าทองฮะ นะครับ บรรยากาศนะครับ ภายในสำนักก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะฮะ นี่ครับ ก็จะมี ศิษย์สานุศิษย์นะครับ มารอกัน มากมายครับนะฮะ การเข้ามาในงานนี้ก็จะตรวจ ATK ทั้งหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมเพื่อว่าป้องกันนะฮะ นี่ครับ ตอนนี้นะครับด้านในนะฮะอาจารย์จั้มก็ได้ เชิญปู่นะฮะคือทรงปู่นะครับท่านผู้ชม นะอันนี้คือตอนนี้ผมอยู่ด้านนอกนะครับ คือด้านในสำนักเนี่ยคนเยอะมากครับ นะฮะนี่ครับ บรรยากาศ เชิญปู่ทรงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ด้านในกันครับ
มีโชคมีลาภแก้วแหวนเงินทอง ให้หลั่งไหลเทมาซื้อก็ซื้อง่าย
นี่ครับ
จะขายให้ขาย
ตอนนี้คือ
เงินทองไหลกองมาเทกองเงินทองไหลมาเทมาทำสิ่งใด
ปู่นะครับจะครอบเศียรให้กับลูกศิษย์นะฮะ
หวังสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดให้จงสำเร็จดังใจหวังทุกประการนะลูกนะ ซึ่งพุทธังครอบ มหาครอบพุทธังครอบพุทธครอบพื้นฟ้า พุทธครอบพื้นดินพุทธครอบพระสมุทรและสายสิญ
ครับ ไม่ละ
พุทธครอบทั้งพระอินทร์พระพรหมพระยมและพระกาฬคุณจะครอบบรรทัดจตุโลกบาลทั้งสี่คุณจะครอบให้กับลูกนี้โอมพระพักตร์พระลักษณ์หน้าทองสุวรรณผุดผ่อง หน้าทองลูกนี้ยังพระลักษณ์ชายเห็นชายรักหญิงเห็นหญิงก็รักชายหญิงก็พากันสมมนัสเมื่อพระลักษณ์หน้าทองหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดอธิษฐานสิ่งใดให้ลูกนี้จงสำเร็จดังใจหวังทุกประการนะ ซึ่งลำรวยลูก
นี่ครับ อันนี้คือ ทรงปู่นะครับ ก็ งานเนี่ยเริ่ม9โมงถึง2ทุ่มนะครับ ก็นี้จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นี่ครับก็คือว่า ปู่เนี่ยจะเอา ผ้าแดงนะครับปิดตาแล้วก็ครอบเศียรนะครับคือจะมองไม่เห็นนะฮะ นี่ครับ ก็ยกพานครูก่อนนะครับ อันดับแรก แล้วปู่ก็จะเจิม
สาธุอนุภาพ
ที่มือให้นะฮะ
มามีหังจะเอาแป้งฝุ่นกระแจะเจิม
นะครับ
ฝ่ามือลูกทั้งสองข้างนี้ให้เป็นสิริมงคล จับอะไรก็จับเป็นเงินจับอะไรก็จับเป็นทองคิดเงินได้ทองคิดทองได้เงินคิดเงินและเงินได้ทองเงินทองมาไหลกองเทกองเงินทองมาไหลมาเทมาทำสิ่งใดให้จงสำเร็จนะลูกนะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุปริตวานะเมตังธเมตตาภะทันตา อวิชินจจิตตังปริตังภะนันตุสักเคกาเมจลุเปเคลิสิขรัตเตจันตลิเขวิมาเนทิเประเถจคาเมตลุวนะ คหะเน เคหะวัตถุมหิเคเตภุมาติยันตุเทวาชลัทละ วิสเมยขะคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยัง มุนิวระวะจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโลอยัมพทันตาธรรมสวนกาโลอยัมพทันตาธรรมสวนกาโลอยัมพทันตา ข้าพเจ้าขอน้อมอาราธนาอัญเชิญบารมีแต่คุณสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดาคุณมารดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายคุณพระศรีทั้ง108พระองค์เทพพยุดาอารักษ์ทุกแห่งหน จงมาประสิทธิพระพรชัยเปิดทิพย์มาเปิดพยานมาเปิดบารมีมาเปิดราศีมาเปิดดวงมาเปิดหูมาเปิดตามาเปิดจิตเปิดใจเปิดโชคเปิดลาภแก้วแหวนเงินทองให้หลั่งไหลเทมานะเมตตานะมามิหังนะลือดีโมลือยิ่งพุทธลือชัย ท้ายลือลั่นให้ตนันโลกายะชื่นชมพิรมหันษาประสุอุชาปลายันติพุทธังครอบมหาครอบ จะครอบผืนฟ้าจะครอบทั้งผืนดินจะครอบพระสมุทรและสายสิญจะครอบทั้งพระอินทร์พระพรหมพระยมและพระกาฬจะครอบบรรทาจตุโลกบาลทั้งสี่จะครอบไปกับลูกนี้เป็นลูกท่านพ่อแก่พระศรีทั้ง108พระองค์ขอครูบาอาจารย์จงมาปกปักรักษาคุ้มครอง ให้มั่งมีสีสุขให้เงินทองไหลมาเทมาโอมพระพักพระลักษณ์หน้าทอง ซึ่งสุวรรณผุดผ่องหน้าทอง ลูกนี้อย่างพระลักษณ์ชายเห็นชายรักหญิงเห็นหญิงก็รักใครเห็นก็พากันสมนัตด้วยพระพักตร์พระลักษณ์หน้าทองหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดอธิษฐานสิ่งใดก็ขอให้ศิษยานุศิษย์ของท่านพ่อแก่ผู้นี้นั้นจงสำเร็จดังใจหวังทุกประการด้วยเถิด ซึ่งร่ำรวยลูก ร่ำรวยนะ ขยับมา